แล้วก็ การที่เราปาไปแรงๆจะทำให้ ปีกบนมีความเร็วมากกว่าปีกล่างเรื่อยๆ จะทำให้เกิด จะทำให้ปีกล่าง จะทำให้ลม ที่ไหลผ่านเข้ามาจะไหลผ่าน
ได้ฟังไหมนี่
ที่ปีกบนมากกว่าปีกล่าง จะทำ ก็จะเกิดแรงยกที่ปีกล่างครับ เพราะปาไปแบบนี้ปาไปตรงๆแล้วเกิดแรงยกที่ปีกล่างจะทำให้โค้งมาแบบนี้ แล้วพอหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาที่เดิม
ตรงไหนที่บอกว่าเป็นปีกบนกับปีกล่าง อันนี้เวลาอยู่มันจะอยู่แบบไหนเวลาอยู่ในอากาศแบบนี้หรือว่าแบบไหน
เวลาบาย
ก็คือเวลาปาไปตอนหมุน ตอนที่หมุนอยู่ทุก ทุกครั้งถ้าไปอยู่ด้านบนก็
มันจะมีบนกับล่าง
นับเป็นปีกบนไปเรื่อยๆ แล้วพอปีกมีแรงยกด้านปีกล่างมันก็จะเริ่มโค้งมาอย่างนี้ แล้วก็หมุนไปเหมือนเดิมแล้ว
อืม
เริ่มกลับมา
โอเค
เต็มเลยแบบนี้อธิบายอย่างโหด